ข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ ที่ข้าอยากได้นั้นคือ เยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี พระบรมราโชบาย ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6จากการประชุมสัมมนาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศครั้งที่ 2/2566 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากลุ่มที่ 4 ขอนำเสนอการศึกษาแหล่งเรียนรู้ฐานที่ 2 ค่ายลูกเสือสวนนงนุชดังนี้ ค่ายลูกเสือสวนนงนุชเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของสวนนงนุชอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงามโอบล้อมไปด้วยขุนเขาและเป็นแหล่งเรียนรู้ในกิจกรรมลูกเสือการอยู่ค่ายพักแรมมีห้องพักภายในตัวอาคารแยกทั้งหญิงและชาย มีลานกิจกรรมกลางแจ้ง หอประชุม ลานประกอบกิจกรรม ฐานกิจกรรมผจญภัย เส้นทางสำรวจธรรมชาติและการเดินทางไกลจากการเรียนรู้ในค่ายลูกเสือสวนนงนุชสะท้อนให้คิดว่าลูกเสือมีความสำคัญในการพัฒนาทักษะชีวิตทั้งทางกายสติปัญญาจิตใจและศีลธรรมให้เป็นพลเมืองดีมีความรับผิดชอบและช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสามัคคีและมีความเจริญก้าวหน้าของเยาวชนไทยตามแนวทางดังต่อไปนี้ 1. ให้มีนิสัยในการสังเกตจดจำเชื่อฟังและพึ่งตนเอง 2. ให้ซื่อสัตย์สุจริตมีระเบียบวินัยและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น 3. ให้รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ 4. ให้รู้จักทำการฝีมือและฝึกฝนให้ทำกิจการต่างๆตามความเหมาะสมและ 5. ให้รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณีวัฒนธรรมและความมั่นคงของประเทศชาติ จากการศึกษาแหล่งเรียนรู้ค่ายลูกเสือสวนนงนุช เกิดจากความร่วมมือร่วมใจ ของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากลุ่มที่ 4 ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการที่จะพัฒนาเด็กไทยอย่างไม่หยุดยั้ง ให้เกิดคุณธรรม จริยธรรม เกิดความรักชาติศาสนา และเทิดทูนพระมหากษัตริย์ต่อไป
ต่างรู้กันดีว่าหน้าที่คงมั่น
ต้องช่วยกันทำ
งานทุกอย่างงานทุกอย่าง
ลูกเสื เมื่อเรารวม